มาทุกคนก่อนนอนก็ดีท็อกแอปเปิลไซเดอร์นะคะ เมื่อคืนก็ไปจัดหนักมาอีก ก็ต้องมาทานดีท็อกนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้นะคะก็ ถ้าท้องเราอ่ะ บางคนอ่ะโบจะมาให้ความรู้เรื่องการแบบว่า บางคนอ่ะท้องผูกมากๆ2วัน3วันอย่างเงี้ย ไม่ถ่ายท้องเลยอ่ะโบบอกเลยว่า ไม่ดีเลยนะ จริงๆ มันจะทำให้เราเป็นริดสีดวงได้ อย่างบางคนแบบ3วัน4วัน5วันอย่างเงี้ย ไม่เข้าห้องน้ำเลยก็มีอย่าปล่อยไว้แบบนั้นนะคะ ควรที่จะหาดีท็อกมากินนะคะทุกคน คือไม่ต้องซื้อแบบยี่ห้อของโบก็ได้ค่ะ ซื้อของคนอื่นก็ได้นะ แต่อย่าปล่อยให้เป็นแบบนั้นเลย มันมีตัวช่วยดีๆอีกเยอะเลยค่ะ เพราะว่าทำไมถ้าเราปล่อยไว้แบบนั้นนะคะ ระบบลำไส้ของเรานะคะ มันจะรวนไปหมดเลย แล้วก็ผิวพรรณนะคะ มันจะทำให้เราแบบว่าผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งไม่สดใสด้วย แล้วก็ทำให้เกิดสิวด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าทำไม คือลำไส้เราอ่ะไม่สะอาด แล้วก็มันส่งผลเสียหลายอย่างมาก ถ้าเราไม่อืดแล้วก็สมองเราก็จะไม่แล่นด้วยนะทุกคน คิดอะไรก็ไม่ออก เพราะว่าท้องมันอืด มันแน่น มันก็เหมือนที่บอกแหละว่ามันคือท้องผูกอย่างเงี้ย ริดสีดวงเป็นได้ง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่าง3วัน4วันไม่ทานอย่างเงี้ย โอ้โห เสี่ยงเป็นริดสีดวงมาก ถ้าไม่อยากเป็นริดสีดวงก็ป้องกันด้วย ทานดีท็อกนะคะทุกคน อันนี้ทานง่ายมากเลยค่ะ ก่อนนอนแค่นั้นเอง ทุกคืน ขอคนหน่อย ทานกับน้ำเย็น เนี่ยก็ใส่ประมาณเนี้ยครึ่งแก้วน้ำ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆนิดนึง ฝากไว้ด้วยนะคะ